และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเพื่อนๆสายศิลป์ภาษาของเรากันแล้วค่ะ
เอางี้ดีกว่าเราให้ทุกคนเนี่ยแนะนำตัวแบบตัชตัชปังๆกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ศิลป์เยอเลย
Hallo, mein Name ist ปรางใส สวัสดีค่ะ ชื่อปรางใสนะคะ อยู่สายการเรียนศิลป์ภาษาเยอรมันค่ะ
Hallo, ich heiße Ong und gehe in den TRIAMUDOM Schule. สวัสดีครับ ผมชื่อโอมครับ ที ยู แปดสาม ครับ
เย้
Bonjour, j'espère que vous allez bien. สวัสดีค่ะ นิกกี้ ที ยู แปดสาม ศิลป์ฝรั่งเศสค่ะ
ปังมากปังมาก
Bonjour tout le monde สวัสดีครับ เทีย ที ยู แปดสาม ศิลป์ภาษาฝรั่งเศสครับ
Bonjour, je m'appelle Lan et maintenant j'étudie en classe de terminale T U quatre-vingt-deux. Je suis très content d'être le représentant du programme de la langue française de T U quatre-vingt-deux et enchanté tout le monde.
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทนะคะ เป็นนักเรียนสายการเรียนศิลปภาษาภาษาจีน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
大家好，我叫黄白虎，我的泰语是บิวครับบิว ที ยู แปดสาม ศิลป์จีนครับผม
และก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มสัมภาษณ์รุ่นพี่ เรามารู้จักแต่ละสายกันก่อนดีกว่า ไหนพี่ๆช่วยเล่าจุดเด่นหรือว่าแบบจุดน่าประทับใจของสายของเราหน่อยได้ไหมคะ
จุดเด่นและเอกลักษณ์ของศิลป์เยอเลยนะคะ คือการที่เราจริงจังมากทั้งกิจกรรม และก็การเรียนนะคะ ถือว่าไม่มีอันไหนแผ่วเลย
โอเค แล้วศิลป์ฝรั่งเศสล่ะคะ
อ่ะอย่างของศิลป์ฝะเรานะคะ ก็จะมีความเล่นใหญ่มาก คือสายเลือดฟองเซ่อะมันแบบมันสุดทุกปีจริงๆ เออ
พูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของศิลป์ฝะที่เรารู้สึกประทับใจเลยเนี่ย คือวันแรกที่เราก้าวเข้ามาในโรงเรียนเตรียมของเราเนี่ย
ทำไมคะ
เรารู้สึกว่าเพื่อนร่วมสายของเรา สวยแซ่บหน้าตาดีดูดีทุกคนเลยคือแบบเนี่ยดูอย่างผู้ให้สัมภาษณ์เราสองคนเนี่ยหน้าตาดีกันไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ด้วยเออ
แล้วศิลป์จีนล่ะคะไหนเล่าเรื่องสายตัวเองให้ฟัง
อย่างสายศิลป์จีนเนี่ยครับผมก็จะเป็นสายที่น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่ามีการเรียนหนักมาก มีทั้งการเรียนเพิ่มการบ้านที่เยอะการเรียนที่หนักแต่ละตัวเนี่ยตัวอักษรก็เยอะแยะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยครับน่ารักมากก็มีเพื่อนๆสามัคคีกันเพื่อนๆช่วยกันเรียนช่วยกันอะไรก็ถือว่าเป็นสายที่ดีเลยแหละครับผม
ก็เรียกว่าแบบเพื่อนๆน่ารักคิมิโนโตะเนาะ
และอย่างเมื่อกี้เนี่ยเห็นนิกกี้เนี่ยพูดขึ้นมาเรื่องแบบความเล่นใหญ่ของสายศิลป์ฝรั่งเศสอยากให้แบบช่วยเล่าตำนานความเล่นใหญ่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าอย่างปีที่แล้วใช่ไหมคะ ตอนที่จะส่งท้ายรุ่นพี่ม หก เนี่ยก็จะมีการเชิดสิงโต ซึ่งก็แบบก็ไม่ใช่อะไรที่แบบเห็นกันได้ง่ายในรั้วเตรียมอุดมแล้วก็อย่างเชียร์โต้อะไรเงี้ยคืออย่างปีที่แล้วใช่ไหมตัวดิฉันเองนะคะ ก็ลงไปเต้นกับพื้นแล้วก็แบบคางแตกค่ะเย็บสามเข็มคือแบบเออเล่นใหญ่มาก
ลงทุนมาก แล้วอยากรู้ว่าแล้วเชียร์โต้เนี่ยที่พูดถึงไปใช่ไหมคะอยากรู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะแบบเฮ้ยไม่เข้าใจว่าเอ้ยเชียร์โต้คืออะไรอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยบอกให้ฟังหน่อยเนาะ
อ่าก็การเชียร์โต้เนี่ยมันก็คือการร้องเพลงนะคะ แล้วก็การเต้นสันทนาการประชันกันอาจจะเป็นระหว่างในสายกันเองหรือว่าข้ามสายก็ได้ค่ะ
อืมแล้วแบบนี้หมูแฮมได้ยินมาว่าศิลป์เยอเนี่ยก็แบบเชียร์โต้เก่งไม่แพ้กันไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อวันนั้นนะครับที่เชียร์โต้นะครับศิลป์เยอนะครับ นอกจากจะเต้นกันแรงนะครับ ไม่ว่าจะเต้นบนอากาศหรือว่าเราจะเต้นบนพื้น แล้วก็ลงไปเต้นบนพื้นด้านล่างนะครับ แล้วก็เราสามารถหมุนไปรอบๆ แล้วก็ ไม่ว่าเพลงจะเป็นยังไงนะครับศิลป์เยอก็จะเต้นได้เก่งแล้วก็มีชีวิตชีวามากเลยครับ
อ่า แล้วอย่างนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าบรรยากาศภายในงานเชียร์โต้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม
อืมอย่างบรรยากาศภายในงานเชียร์โต้นะครับผมเราก็จะมาได้เห็นทุกๆสายการเรียนเนี่ยครับได้มาล้อมวงกัน มีทั้งการร้องแข่งกันเชียร์เอยแข่งกันเต้นเชียร์เอยซึ่งแต่ละสายเนี่ย energy เขาก็สุดปังกันอยู่แล้ว อย่างที่เรารู้ๆกันครับผม
จริงหนูแฮมเนี่ยก็ได้เข้าร่วมการเชียร์โต้เหมือนกันบอกเลยว่าสนุกสนานมากทุกสายคือแบบสุดฤทธิ์สุดเดชกันมากเลย แล้วอย่างนี้เนี่ยแบบอาจจะแบบน้องๆบางคนที่ฟังกันอยู่อาจจะยังไม่เคยได้เชียร์โต้เนาะก็ไม่รู้ว่าหลังเชียร์โต้เสร็จเนี่ยเขาแบบมีไปทำอะไรกันต่อไหมคะมีกิจกรรมอะไรต่อหรือเปล่า
ของศิลป์เยอรมันนะครับ พอเชียร์โต้กันเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็อาจจะเหนื่อยครับแต่ไม่ครับ เพราะว่าเราก็ มีความหิวกันมากครับก็เลยพากันไปกินบุฟเฟ่ต์ไปกินปิ้งย่างหรือว่าไปกินไอติมกันครับ
อ่า
สนุกสนานมากเลยครับ
อ่าแล้วแล้วอย่างศิลป์ฝรั่งเศสล่ะคะหลังจากเชียร์โต้เสร็จทำอะไรกันต่อบ้างหรือเปล่าคะ
สายอื่นๆนะครับเวลาเชียร์โต้เสร็จแล้วเนี่ยอาจจะไปทานข้าวแบบกินขนมนู่นนี่นั่นแต่ใส่ศิลปะของเราคือแบบให้เราต้องเหมือนคนอื่นอ่ะคือแบบอาจจะต้องร้องเพลงกันต่อเต้นกันต่ออะไรเงี้ยคือแบบ
อ่า
Energy ยังไม่หมด
ล้นเหลือจริงๆไงที่
เออ
เออ
สายนี้แล้วศิลป์จีนล่ะคะ
อย่างสายศิลป์จีนนะครับผมก็จะเป็นการสานสัมพันธ์แล้วก็แสดงความอบอุ่นจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องครับผมก็คือจะให้รุ่นน้องเนี่ยไปอยู่ตรงกลางแล้วก็รุ่นพี่จะล้อมวงร้องเพลงบูมเป็นการรับน้องนั่นเองครับผม
ก็เชียร์โต้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่า energy ล้นหลามมากๆเลยเนาะเอางี้ดีกว่าเรามา พักเรื่องกิจกรรมเรามาถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนกันบ้างดีกว่าอยากจะถามว่าการเรียนภาษาที่สามเนี่ยยากไหมคะแต่ละคนคิดว่ายังไงบ้าง
เริ่มจากสายศิลป์เยอรมันก่อนได้เลยค่ะ
ก็ภาษาเยอรมันนะครับหรือว่า Deutsch นะครับก็เป็นภาษาที่มีความยากนะครับเพราะว่าคำศัพท์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อย based on ภาษาอังกฤษครับแล้วก็จะมีคำที่ออกเสียงยากแล้วก็สะกดโดยใช้ตัวอักษรจำนวนมากครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเจอก็โอ้ยยากจังเลยจะเรียนไหวหรือเปล่าแต่ว่าผมถ้าเข้าสำหรับผมนะครับผมนี่ไม่มีพื้นฐานเลยตอนที่เข้ามาเรียนวันแรกแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าสมมุติเราเรียนแล้ว ก็จะต้องเก่งขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็ข้อดีของภาษาเยอรมันเนี่ยนะครับ มันจะใช้ตัวอักษรที่คล้ายๆภาษาอังกฤษครับ จะมีการเพิ่มตัวอักษรพิเศษมาประมาณ สามถึงสี่ ตัวครับ ซึ่งก็จำไม่ยากเลยครับ แล้วก็ออกเสียงง่ายด้วย
แล้วสายศิลป์ฝรั่งเศสล่ะคะ เรียนภาษาที่สามยากไหมคะ
ถามว่ายากไหม คือแบบเราก็ถือว่ายากนะ แต่เราต้องถามก่อนว่าคุณเป็นใครมากกว่า เพราะว่าถ้าคุณมีพื้นฐานแล้วเนี่ย มัน มันก็ไม่ได้มีปัญหามาก เพราะว่าเราก็จะสามารถตามได้ไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดแบบมันไม่มีพื้นฐานเลยจริงๆอ่ะ มัน มันก็เหมือนกับการได้รับข้อมูลชุดใหม่เข้ามา แล้วเราต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักใหญ่ๆเลยกว่าจะเข้าไปได้ get into it อะ มันก็ยังดีตรงที่ว่าโรงเรียนเราเนี่ยครูเขาอะจะแบบดึงเราให้มันอยู่ในสเกลที่แบบ นั่นแหละ มันอยู่ในสเกลที่แบบอ่านออกเขียนได้รู้เรื่องทุกอย่าง แล้วก็ซึ่งตรงเนี้ยมันดี เพราะว่าบางที่มันอาจจะไม่ได้ตามประมาณเนี้ย
อ่าอย่างของภาษาฝรั่งเศสเองนะคะ ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในภาษาที่มีความไพเราะที่สุดในโลกเนาะแต่ว่าก็เบื้องหลังนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายหรือว่าเพราะเหมือนภาษาที่คิดนะคะ คือมันยากอย่างการออกเสียงเนี่ยก็จะมีเสียงตัว
แอ
แอร์อ่ะพี่ชินออกเสียง
ร์ แอร์
แอร์เขินนะคะที่เออมันอาจจะไม่คุ้นชินซึ่งแบบก็ท้าทายมากๆ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถใช่ไหมเออแล้วก็พอไปกันรอดใช่ไหมพี่เทียน
แน่นอน พอกันรอดใช่ใช่อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าการเรียนภาษาเนี่ยมันคือการเรียนตัววัฒนธรรมของประเทศเหล่านั้นด้วยคือตัวข้อสอบเขาก็ไม่ได้สอนแค่การออกเสียงหรือการใช้ภาษาเขายังสอนถึงการแบบใช้ชีวิตในประเทศเหล่านั้นภายใต้วัฒนธรรมของประเทศเหล่านั้นด้วยครับ
แล้วสายศิลป์จีนล่ะคะ
การเรียนภาษาที่สามยากไหม ยาก แต่ว่าเราไม่สามารถ justify ได้ว่าภาษาจีนเนี่ยสายการเรียนศิลปภาษาภาษาจีนจะเป็นสายการเรียนที่ยากที่สุดไหม เพราะว่าเราไม่ได้เรียนภาษาอื่น เราก็เลยไม่รู้ว่าสายการเรียนอื่นเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าในส่วนของภาษาจีนเนี่ย เรารู้สึกว่าเนื้อหาของศิลป์จีนเป็นเนื้อหาที่ intensive มาก เพราะว่าเราซือมี goal ที่อยากจะให้นักเรียนทุกคนที่เรียนศิลป์จีนเนี่ยเรียนจบไปโดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาจีนต่อในระดับมหาลัย แต่ว่าสามารถเรียนสิ่งอื่นๆที่สนใจได้ สามารถเลือกทางอื่นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาจีนต่อเพื่อที่จะให้พูดภาษาจีนได้อย่างเชี่ยวชาญ ก็คือพูดคล่องตั้งแต่เรียนจบม หก เลย เป็น goal ของเราซื้อ มันเลยทำให้เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยแน่นมากๆเพื่อที่จะให้จบในสามปีนี้ มีการบูรณาการกับฟังพูดอ่านเขียนครบสี่อย่าง อย่างหนักหนักหน่วงเต็มที่เราซื้อตั้งใจมากจริงเพื่อให้พวกเราสามารถใช้ภาษาจีนได้ตั้งแต่ม ห้า ม หก เลย ซึ่งมันดีไหมดี แต่ว่ามันก็หนักมากเหมือนกันสำหรับสายการเรียนเรา ซึ่งมันเลยมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมองว่าอยากจะโฟกัสกับตรงไหนมากกว่ากัน แต่สำหรับเราเราก็ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากจริงๆอยู่ดี ต่อให้ไม่ว่าจะชอบแค่ไหนหรือว่าไม่ชอบแค่ไหนก็ตามค่ะ
ภาษาจีนเนี่ยมีตัวอักษรที่เยอะมาก บางตัวอักษรเนี่ยสามารถอ่านได้หลายเสียง มีหลายความหมาย หรือว่าถ้าแค่เพิ่มมาแค่ขีดเดียวเนี่ยก็จะทำให้ความหมายเปลี่ยนไปด้วยเลยก็มีเหมือนกันครับผม เพราะงั้นก็จะต้องหมั่น ทบทวนความรู้อยู่สม่ำเสมอแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับเยอะมากๆจริงๆมีทั้งการป้ายเอ่ยที่เป็นอ่าการอ่านบทเรียนการตู่ที่เป็นการท่องจำบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็มีเพื่อนๆที่น่ารักก็คอยช่วยเราเรียนกันไปเรื่อยๆครับผม
อืมในแต่ละสายการเรียนเนี่ยก็เรียกว่ามีความเข้มข้นที่แตกต่างกันเนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือนักเรียนโรงเรียนเตรียมของเราเนี่ยช่วยเหลือกันอย่างแน่นอนค่ะทุกคนเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยอย่างหมูแฮมอะเรียนสายศิลป์คำนวณไม่ได้เรียนแบบสายภาษาเลยอยากรู้ว่าเวลาเราเข้ามาเรียนในสายการเรียนที่เป็นภาษาแล้วจำเป็นต้องสอบวัดระดับภาษาไหมคะ
สำหรับสายศิลป์เยอรมันนะครับเราก็จะมีการสอบวัดภาษานะครับถ้าม สี่ จะเป็นเรียกว่า อาร์ ไอ หรือว่า เอ หนึ่ง นะครับการสอบเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายของภาษาอังกฤษอย่าง ไอ เอล หรือว่า TOEFL เลยครับก็คือจะสอบในด้านการฟังการพูดการอ่านแล้วก็การเขียนครับซึ่งก็จะมีความยากนิดนึงแล้วก็มีเวลาที่จำกัดแต่ว่าไม่ยากจนความสามารถครับ
ใช่ค่ะ
และอย่างศิลป์ฝะล่ะคะมีอ่าการสอบวัดระดับอะไรบ้างไหมคะ
อ่าอย่างของศิลป์ฝรั่งเศสนะคะก็จะมีการสอบระดับที่เรียกว่า เดลฟ์ ค่ะซึ่งก็จะมีคล้ายๆของเยอรมันเลยก็คือจะเป็นระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ ซี หนึ่ง ซี สอง นะคะแต่ว่าอย่างของมปลายเนี่ยมสี่มห้ามหกก็จะสอบ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ บี หนึ่ง ตามลำดับแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบอยาก advance กว่านั้นก็ บี สอง ก็ได้ค่ะ
อืม
และอย่างศิลป์จีนมีเกี่ยวกับสอบวัดระดับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็อย่างศิลป์จีนนะครับผมภาษาจีนการวัดระดับมาตรฐานทั่วโลกเนี่ยครับเขาจะใช้ชื่อการสอบว่า เอช เอส เค ซึ่ง เอช เอส เค เนี่ยจะมีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงหกเลยซึ่งอ่าเหล่าซือเนี่ยในโรงเรียนเนี่ยคุณครูผู้สอนนะครับผมเขาจะไม่ได้บังคับให้เราไปสอบแต่ว่าเขาจะมีนำเนื้อหาบางส่วนในข้อสอบมาให้เราทำเพื่อเป็นการวัดระดับว่าเราอยู่ในระดับไหนแล้วครับผม
โอเคก็คือในแต่ละสายก็จะมีการวัดระดับภาษาที่แตกต่างกันแต่ว่าการสอบไม่สอบนี่ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลใช่ไหมคะ
และอย่างนี้เนี่ยแต่ละสายเนี่ยก็มีจำนวนคนที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอยากจะรู้ว่ามีวิธีสนิทสนมกับรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเพื่อนกันยังไงบ้างคะเริ่มที่ศิลป์เยอะเลยค่ะ
วิธีการสนิทกับเพื่อนๆในสายศิลป์เยอรมันนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะเพราะปกติแล้วเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆในสายอยู่แล้วเช่นกิจกรรมรับน้องหรือว่ากิจกรรมในห้องเรียนนะคะทำให้ไม่เป็นเรื่องยากเลยที่เราจะสนิทกับเพื่อนๆในสาย
ก็อย่างของศิลป์ฝรั่งเศสนะคะรุ่นเราเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เจอโควิด
โอ้ยแย่มากเลย
เออก็คือยังไม่ได้เปิดเทอมตอนนั้นก็เลยต้อง call ไลน์กันแล้วก็วิดีโอคอลกันแล้วคือแบบตอนนั้นเป็นไงบ้างพี่เทียน
ก็แบบว่าก็แบบมันก็รู้สึกห่างไกลเนาะเราอยากเจอเพื่อนตัวเป็นๆอะแต่เราก็ต้องแบบเออเปิดเทอมเราอยากมีเพื่อนเลยอยากไปกินข้าวด้วยกันเลยเราก็เลยต้องแบบหาเพื่อนด้วยกันแบบหาสิ่งที่เราชอบด้วยกันอย่างเนี้ยคือเพื่อนคนแรกในเตรียมของเราเลย
เฮ้ย
เราชอบอะไรเหมือนกัน
เพราะว่าเพราะว่านิกกี้แบบเออมีแบบมีความสามารถเรื่องภาษาฝรั่งเศสเยอะมากเพราะว่านิกกี้ไปแลกเปลี่ยนมาแล้วก็เลยแบบเอออยากตีสนิทเผื่อเราได้ช่วยเหลือเราได้
ชอบอะไรชอบอะไร อ๋อ อ๋อ
เอ
ตีสนิทเออ
เออแต่แต่เพื่อนในศิลป์ฝากทุกคนก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบสามารถช่วยเหลือเราในสถานการณ์ที่แบบยากลำบากได้ตลอดเลย
โอเคเลยแล้วสายศิลป์จีนล่ะคะ
ก็อย่างศิลป์จีนนะครับผมก็ถึงแม้ว่าศิลป์จีนจะเรียนหนักก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาสมมุติเราไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถไปสานสัมพันธ์กับเพื่อนได้เลยก็คือเราไปถามเพื่อนได้เลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยอ่านว่าอะไรหรือมีความหมายว่าอะไรทำให้เราสนิทกันมากขึ้นในสายครับผมส่วนถ้าสนิทกับรุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่เขายินดีช่วยเหลืออยู่แล้วถ้าสมมติเรามีเรื่องข้องใจอะไรหรือว่ามีเรื่องการเรียนที่เราไม่รู้เราสามารถถามได้ตลอดเลยครับผม
อ่า
เราก็ได้รู้ถึงวิธีการทำความรู้จักสนิทสนมกับเพื่อนในสายกันแล้วนะคะ และอย่างนี้เนี่ยมีแบบสนิทกับเพื่อนนอกสายบ้างไหมคะ
ครับก็มีบ้างครับเพราะว่าในสายศิลป์เยอรมันนะครับเราก็จะ อยู่ห้องที่ติดกับสายศิลป์ภาษาเกาหลีนะครับก็เดินวันๆนะครับก็เดินเจอไปมาหาสู่กันนะครับก็ทักทายกันบ้างบางครั้งก็ชวนกันไปกินข้าวบ้างครับ
ใช่แล้วอย่างของเราเองนะคะก็คือยิ่งทำกิจกรรมมากเนี่ยมันจะยิ่งเจอคนมากเนาะก็จะยิ่งเจอคนที่เอออยู่หลายสายมากขึ้นแล้วยิ่งแบบอย่างศิลปะเราเงี้ยด้วยความที่เป็นคนที่เปิดมากๆเนาะเออก็เลยแบบทำทุกกิจกรรมในโรงเรียนเลยชีดงชีเดอร์ซีจีกีฬาสีก็คือทำหมดก็คือแบบรู้จักคนเยอะมากๆใช่ไหมพี่เทียน
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อย่างแบบเทียนก็อยู่ในโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษด้านภาษาไทยหรือที่เราเรียกกันว่ากิฟต์ไทยเนี่ยที่คือแบบ
อ๋อ
คือในโครงการเนี้ยก็คือแบบมีเพื่อนจากต่างสายมาอยู่ในโครงการเดียวกันเลยคือแบบเราเดินไปทางไหนก็เจอเพื่อนของเราเออทำโครงงานเสร็จยังเออเป็นไงบ้างงานเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะ
และอย่างศิลป์จีนล่ะคะ
อย่างของตัวผมเองนะครับผมก็ได้เป็นประธานชมรมดุริยางค์นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะได้ติดต่อสื่อสารงานกับหลายๆสายเลยทั้งสายวิทย์เอยสายศิลป์คำนวณหรือสายศิลป์ภาษาอื่นๆก็มีแล้วก็ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬากับดนตรีด้วยเพราะฉะนั้นเป็นการได้สานสัมพันธ์กับทุกสายอย่างแน่นอนครับผม
อยากให้ทุกคนเนี่ยบอกหน่อยว่าความรู้สึกที่แบบหลังเราได้เข้ามาเรียนในสายการเรียนของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะอ่ะเริ่มที่ศิลป์จีนเลยค่ะ
อ่าก็ต้องบอกตรงๆนะครับผมว่าตอนแรกที่เข้ามาในสายการเรียนศิลป์ภาษาจีนเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็เอ่อต้องเจอกับอะไรที่แบบโอ้โหตัวอักษรเป็นกี่ร้อยกี่พันตัวไม่รู้ที่ความหมายก็อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็มีเพื่อนๆที่น่ารักที่คอยช่วยเราเรียนแล้วก็มีรุ่นพี่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอครับผม
อ่า
อืมส่วนศิลป์นะครับพอตอนแรกที่เราเข้ามาก็เหมือนศิลป์จีนเลยคือเรารู้สึกว่า เหนื่อยมากมาทำอะไรตรงนี้ แบบทรมานตัวเองมากเลยแต่พอรู้สึกว่าเราก็ได้แบบก้าวผ่านแบบอุปสรรคของเราได้ด้วยด้วยตัวของเราเองแล้วแบบสภาพแวดล้อมแบบสภาวะการมันก็ช่วยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเป็นแบบ a better version of of myself ก็คือแบบก็เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ
พูดถึงสภาพแวดล้อมเมื่อกี้นะคะก็จะบอกว่าอย่างของศิลป์ฝรั่งเศสเองเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็คือ friendly กันมาก
อ๋อเรารักกันเนาะเรารักกันโอ้
ใช่จริงรักกันมาก คือแกหรือเปล่าไม่อะรักกันมากจริงๆอืมเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆอยู่กันเหมือนแบบครอบครัวก็ว่าได้
สำหรับศิลป์เยอรมันนะครับ ตอนผมเข้ามาแรก ๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเออมันยากจังเลยภาษาเยอรมันเราจะเรียนรอดหรือเปล่าเราต้องลาออกหรือเปล่า แต่ว่า
อย่างนี้ต้องลาออก
แต่ว่า แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ ก็ผมก็นึกถึงว่าทุกปัญหาเนี่ยครับมันมักมีทางแก้ไขนะครับ แล้วเราก็ยังมีเพื่อนมีรุ่นพี่มีรุ่นน้องแล้วก็มีคุณครูที่น่ารักนะครับคอยจะช่วยเหลือเราเมื่อยามที่เราลำบากนะครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเราต้องพยายามต่อไปนะครับ ดังนั้นเพื่อที่เราจะได้ไปสู่อนาคตที่เรามีความฝันครับ
ทุกสายการเรียนเนี่ยก็บอกเลยว่ามีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเนี่ยให้สามคำกับสายของตัวเองหน่อย เริ่มจากศิลป์เยอรมันเลยค่ะ
สามคำของศิลป์เยอรมันนะครับคือ เยอกล้ามาก
เย้
ก็สำหรับของศิลป์ฝรั่งเศสนะคะก็คือ
ปังมากแม่
โอ้ยเลิศมาก
สำหรับศิลป์จีนนะครับผมก็จะต้องเป็นเหนื่อยแต่สู้ครับผม
โอ้ยอธิบายความเป็นศิลป์จีนได้ดีมาก
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์รุ่นพี่ของแต่ละสายการเรียนทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าแต่ละสายการเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างปัวปังกันมากแค่ไหน
พวกเราก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้บอกเลยว่าได้รับความรู้ความสุขกันไปแบบเต็มที่แน่นอน แต่ว่าก่อนจะจากลากันไปนะคะ อย่าลืมทุกคนกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ในช่องหนู TRIAMUDOM Channel ของเรากันด้วยนะคะ